ไปเกมแรกครับหอนาฬิกาครับผม เหมือนเดิมนะเซเวเลดี้บุกจากขวาไปซ้ายนะครับสีฟ้าส่วนทางด้านของ พี ซี บุกจากซ้ายไปขวาสีเหลืองตรงนี้เหมือนจะทุกคน มีทางด้านของรินเวอร์ที่ ซื้อ เอ็ม ห้าร้อย มาแต่โยนให้มาปางเล่นนะครับ อ่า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 นอกนั้นก็เหมือนเดิมครับ จี สิบแปด ยิงกันแล้วนะครับ มาปางเคาะเคาะด้วย พี เอ็ม ห้าร้อย ไปป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก สองนัดก็เจ็บนะ เอ็ม ห้าร้อย เนี่ย แสนแสบยังเป็นผมทรงบ๊อบเหมือนเดิมแต่แต่งตัวโป๊มากแม่เค้กแสนแสบโป๊มาก แสนแสบโป๊จริงๆเกมนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงว่ะ โดนหน้าหลังเลยครับแล้วเป็นทางด้านของลินเวอร์แซที่เปิดน็อกเกมนี้ไปก่อนแล้วแสนแสบ first blood ไปเลย เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะผมอยากเห็นลินเวอร์ร้อยสามสิบเจ็ด damage นะได้มาหนึ่ง kill นะ ลาดไปเนี่ย โหมุมนี้ดีมาก อ่าลินเวอร์เต้นว่ะลินเวอร์เต้นว่ะ โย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  ที่ไลน์วันนี้ไม่ทำอะไรเลยเศร้าใจ แม่เค้กบอกจะอัดฉีดว่า ถ้าน้องแสบยิงลินเวอร์ได้ตอนนี้โดนลินเวอร์ยิงก่อนเลยครับ โอ้ยหล่นนะ โหเหลือเจ็ดสิบสองเลยครับ โดดลงมาเจอมาป้าอยู่ข้างๆแล้วหนูเอ๋อหล่นลงไปและเป็นทางด้านของเซเวเลดี้ครับ เปิดเกมปืนพกได้ดีกว่าดู damage นิดนึงครับดีน่ากดไปสอง kill ในหนึ่งร้อยแปดสิบ damage มาปางห้าร้อยสี่สิบเก้าไม่ได้ kill เลยนะแล้วก็ ทางด้านลินเวอร์ตาเต๋อนี่กดไปคนละหนึ่ง kill ครับ คนดูลุ้นกว่าคนเล่นอีกพี่ใช่ บิวตี้บิวตี้รอคอแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจบเกมนี้คอหาบิวตี้นะเพราะว่า มาป้าบอกว่าบิวตี้แต่งหน้ารอตั้งแต่ตีสี่แล้ว รวมถึงปั่นจัดด้วยปั่นจัดกับบิวตี้ต้องรับหน้าที่สัมภาษณ์เพราะว่าไม่ได้ลง น้องๆบอกว่าให้สองคนนั้นสัมภาษณ์ไป ปั่นจัดกับบิวตี้รอแต่งหน้ารอเลยนะ ฟิลเตอร์เอาให้พร้อมนะ สวัสดีครับนัสลี่ หนูเอ๋อครับจะเคาะใส่ลินเวอร์แซด เล่นฉีกออกมาขวาถึงสามคนด้วยกันนะครับ โดนเปิดมาต้องระวังตรงนี้ตาเต๋อเหมือนจะยิงได้นะครับหนูเอ๋อนะครับ ไอตอนมามาได้ครับตอนกลับกลับยังไงครับ มาปรางน็อกแสนแสบไปอีกแล้วครับ แสนแสบไม่ได้เล่นบอกเลยเกมนี้ โอ้แล้ว เอ เอ็น เก้าสี่มาปรางนี่คมๆเลยนะครับนี่ครับร้อยเจ็ดสิบโดนไปอีกหนึ่งครับ เหลือสองคนครับ พี ซี ตาเต๋อยิงด้วย Desert Eagle ใส่แบแบครับหัวแตกไปอีกหนึ่งคนละทางด้านของหนูเออพีซีส่วนตาเต๋อคืนได้เหมือนกันจาก Desert Eagle เช่นเดียวกันนะครับ คนสุดท้ายของ พี ซี ครับอุ้ย อุ้ยให้นัดเดียวอะ ให้นัดเดียวอะโอ้โหนัดเดียวไปสองคนครับหนูเอ๋อ แต่ยังเป็นทางด้านของดีน่าที่มาเก็บไว้ได้ สองศูนย์ ครับเซเวเลดี้ สำรวจ damage นะโหสำรวจ damage กันหน่อย มาปางกดไปพันสองตาเต๋อพันสองครับ คาตูลิซิว่าครับเกมที่สาม ตรงนี้ทั้งสองทีมมีเกราะแค่คนเดียวนะ เป็นหนูเนยกับทางด้านของรินเวอร์แซดนะครับที่มีเกราะ นอกนั้นก็อาวุธครบมือนะดีน่าลูกซอง เอ็ม พี ไฟว์ ตาเต๋อ เอ็ม พี ไฟว์ ครับ รินเวอร์แซดก็ เอ็ม พี ไฟว์ ส่วนทางด้านของมะปรางครับเป็น เอ เอ็น กับลูกซองและเก็บแสนแสบไปก่อนเลยครับสามเกมแสนแสบไม่ได้ทำอะไรเลยครับตอนนี้ไม่ได้เล่นเลยครับ โดนแม่เค้กด่าแน่เลย และดีน่า โดนหนูเอ๋อน็อกไปแล้วซ้ำไปเลยครับ เอาครับส่วนหนูเอ๋อโดนเทรดคืนมาโดยทางด้านของตาเต๋อและ พี ซี ครับ แบแบไปน็อกได้แล้วลินเหวอน็อกแบแบอีกหนึ่งต่อ เหลือ พี ซี คนเดียวครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ สามศูนย์ ครับเซเวีย ไม่พี่อย่าโดน รอดูคอเนี่ย อ่ะบิวตี้รอเลย เปิดรอแล้ว เดี๋ยวเราจะคอหานะ คอหาบิวตี้ก่อนนะครับคนแรกนะครับ damage หนูเอ๋อเก็บไปสอง kill นะพันสองนะครับ อย่าลืมนะอย่าลืมนะเตรียมตัวนะจบเกมนี้ผมคอหานะ เตรียมตัวครับผม เปิดวาร์ปซาเวียบิวตี้ ไฮไลท์เลย เกมนี้ครับตาเต๋อจับไปที่ เอ็น เก้าสี่ ลินเวอร์มี เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ลูกซองนะครับ เอ็น เก้าสี่ และลูกซองเหมือนกันครับมาปรางส่วนดีน่าเป็น เอ็ม พี ไฟว์ สองกระบอกครับ แสนแสบถือทอมสันอยู่ ลูกซองเป็นหนูเอ๋อแบแบลูกซองแล้วก็ทางด้านของหนูเนยลูกซองเช่นเดียวกันครับ ตาเต๋อโดนเปิดหัวไปก่อนเลยครับตรงนี้ หนูเนยครับย้อนหลังมาหาเพื่อนๆแล้วตรงนี้กระโดดเข้ามาดีหน้าน้องแบแบไปก่อนแล้วลินหัวแสนน้องหนูเนยครับแล้วแทนนี้มาปางมาน้องแสนแสบเหลือหนูหนูเอ๋อคนเดียวแล้วเรียบร้อยครับเซเวเลดี้กดไป สี่ศูนย์ ครับผม สี่ศูนย์ ผู้สวัสดิ์เซเวเลดี้ขึ้นนำหัวตารางครับตอนนี้ครับนี่คือสกอร์มาปางกดไปห้า